ตลาดคริปโตร่วงแรงนะครับบิตคอยน์เนี่ยหลุดไปเกือบ 40,000 เลยนะครับเกิดอะไรขึ้นครับทำไมนักวิเคราะห์หลายคนถึงบอกว่าการร่วงครั้งนี้เป็นตลาดขาลงที่ดีที่สุดนะครับพูดจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่กาวปลอบใจตัวเองเดี๋ยวคิมเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้จะชวนคุยเกี่ยวกับตลาดคริปโตเกี่ยวกับบิตคอยน์นะครับที่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งร่วงไปยับเลยครับคือถ้าหากดูจากกราฟนี่นะครับมันเคยร่วงไปถึง 40,000 นะฮะตอนนี้ดีดกลับมาเป็น 43,000 แล้วนะครับหลายคนก็บอกว่ามันจบแล้วครับอาจารย์กลายเป็นขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งพอบิตคอยน์ร่วงเนี่ยเพื่อนๆนะลูกน้องก็ร่วงกันไปพร้อมเพรียงกันนะครับทั้ง Ethereum เอย ADA เอยต่างๆนานาก็ร่วงยับเลยครับหลายคนก็มีเหตุผลมากมายนะครับ เช่นเรื่องของตลาดตราสารหนี้ที่จะล่มสลายนะครับของทาง Evergreen ที่จะเกิดเป็นลูกโซ่ต่างๆนานาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่านักวิเคราะห์หลายคนก็บอกว่าการร่วงครั้งนี้นี่นะครับหรือว่า best bear market ever นะครับหรือขาลงครั้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับทำไมก็ถึงมองแบบนั้นแค่กาวไปวันๆปลอบใจตัวเองหรือเปล่าครับเหตุผลแรกนะครับนั่นคือเอลซัลวาดอร์เนี่ยฮะ buy the dip นะครับหรือซื้อถัวตอนช่วงที่ราคาถูกนะฮะแต่จริงไม่ใช่แค่เอลซัลวาดอร์ buy นะครับถึงรายใหญ่ๆเนี่ยก็ buy กันละลุ่มละล่ำนะครับทั้งสถาบันต่างๆนะครับตัว address ที่มีขนาดใหญ่ต่างๆ หรือแม้ทั้ง Michael Saylor นะครับของทาง MicroStrategy ครับเริ่มจากคนแรกก่อนเลยนะครับทางประธานที่เอลซัลวาดอร์คุณนายิบบูเกเล่เนี่ยก็ซื้อเพิ่มไป 150 บิตคอยน์นะฮะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไม่มีใครทำอะไรคุณได้ถ้าคุณยังซื้อ on dip buy the dip อยู่นะครับและนี่ก็คือ presidential advice นะครับนี่คือคำแนะนำของประธานาธิบดีนะครับโอ้โคตรกาวนะฮะหากมาจุดนี้ก็แสดงเห็นว่าเขาเนี่ยยังมั่นใจในตัว Bitcoin อยู่นะครับไม่คนนึงดีกว่านั่นคุณไมเคิลเซเลอร์นั่นเองครับช่วงนี้เนี่ยไมเคิลเซเลอร์เนี่ยก็เก็บ Bitcoin มากขึ้นมากขึ้นโดยตลอดเวลานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยซื้อไป 5,000 กว่า Bitcoin นะฮะทำให้ตอนนี้เนี่ยสะสมทั้งหมดรวมแล้ว 114,000 Bitcoin เลยครับโดยมี ราคาเฉลี่ยที่มัน 48,000 เหรียญครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับมีการรายงานว่าบรรดาสถาบันลงทุนต่างๆนานานี่นะครับเริ่มที่จะสะสมนะครับเก็บคริปโตเนี่ยนะครับมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่ก็พูดถึงคริปโตทั้งหมดนะแล้วก็อย่างรวมถึงบิตคอยน์ด้วยนั่นแหละนะครับซึ่งหมายความตอนนี้เนี่ยช่วงที่ตลาดขาร่วงครั้งนี้ครับมีพวกสถาบันรายใหญ่เนี่ย buy on dip buy the dip กันค่อนข้างเยอะ จากการรายงานของทาง Glassnode นะครับก็เห็นภาพว่าในช่วงตลาดขาลงที่ผ่านมานี่นะครับมีการโอนนะครับ transaction volume ใหญ่ๆนะครับไอ้สีฟ้าเนี่ยเห็นเป็นจุดที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับไม่มีการโอนถ่ายบิตคอยขนาดใหญ่ volume ใหญ่ๆเกิดตลอดเวลาเลยครับซึ่งกันจะบอกว่าตอนนี้ช่วงขาลงนี้นะครับมีรายใหญ่เนี่ยทำการซื้อบิตคอยนะครับหรือโอนออกหรือแม้กระทั่งการซื้อขายนอกตลาดแบบเป็นก้อนใหญ่ๆครับซึ่ง stat พวกนี้ก็จะสอดคล้องกันไปนะครับและถ้าเราไปแกะดูพวกกระเป๋าใหญ่ๆนะครับที่แบบว่าสะสมบิตคอยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามรายงานของ Glassnode อีกแล้วนะครับนั่นคือ Bitcoin Supply แล้วที่ถือโดยพวกเหล่าวาฬต่างๆเนี่ยดูมีสัดส่วนที่เติบโตขึ้นครับเห็นภาวะ address ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยเก็บ Bitcoin มากขึ้นเรื่อยๆนะครับสะสมมากขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางตลาดที่ขาขึ้นรอบนี้นะครับซึ่งโอเคมีย่อบ้างในช่วงก่อนนั้นที่มันร่วงไปครึ่งหนึ่ง 50%นะแต่เนี่ยเริ่มเก็บสูงขึ้นและเก็บสูงขึ้นกว่าเดิมอีกครับหากมองจุดนี้หมายความว่าการ dip ครั้งนี้เนี่ยนะครับที่ลงไปถึง 40,000เนี่ยนะครับแต่ว่าคนเก็บของอ่ะกลับสะสมมากขึ้น มันต่างจากการที่ร่วงขึ้น 50%ที่แล้วนะประมาณเดือนหนึ่งถูกไหมอันนั้นน่ะถูกเทจริงๆครับถ้าเราดูนะครับเรื่องของ BTC per whale นะครับหรือว่าบิตจำนวน Bitcoin ต่อวาฬ1ตัวเนี่ยนะครับมีสัดส่วนที่เติบโตขึ้นนะครับกราฟนี้นะฮะให้ดูตัวสีฟ้านะครับสีฟ้าคือตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะตอนที่มันจุด peak ครั้งนู้นนะครับทำให้BTC per whale เนี่ยนะครับลดลงนะครับหมายถึงว่า whale เนี่ยนะครับหรือวาฬเนี่ยเขาขายไปเยอะนะครับแต่มาครั้งนี้เนี่ยวาฬแต่ละตัวเนี่ยมี Bitcoin สะสมมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดแปลว่าเขาเป็นในช่วงที่กำลังสะสมครับและอีกกราฟหนึ่งนะครับนั่นคือ long term holders นะครับหรือว่าคนที่ถือ BTC เนี่ยระยะยาวเนี่ยมีการเก็บมากขึ้นด้วยครับจะเห็นกราฟตัวสีเหลืองๆใช่ไหมครับนี่คือปริมาณนะครับ Bitcoin ที่ถูกถือโดยแบบว่านักลงทุนระยะยาวนะที่ถือเกิน 150 วันเนี่ยนะครับในช่วงที่เห็นไหมในช่วงที่มัน peak ครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้โหขายยับเลยนะครับไม่เหลือเลยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับถึงแม้จะลงเหมือนกันเนี่ยนะฮะแต่ว่าจำนวนการถือของพวกวาฬต่างๆเนี่ยผู้ที่ถือ long term เนี่ยกลับ all time high ไปแล้วครับนั่นคือเหตุผลข้อแรกนะครับสถาบันนักลงทุนขนาดใหญ่ว่าเนี่ยเก็บของมากขึ้นมากขึ้นแบบเก็บเงียบเก็บนอกตลาดบ้าง แต่ตัว address เนี่ยมันเห็นชัดว่าเขาเนี่ยสะสมมากขึ้นในท่ามกลางตลาดขาลงนะครับประธานาธิบดียังมั่นใจนะครับคุณไมเคิลเซเลอร์เองก็ซัดยับเลยครับ ข้อที่2ครับ Bitcoin on exchange นะครับ Bitcoin Reserve on exchange เนี่ยก็เริ่มลดลงไปและลดเป็น all time low ครับจากกราฟของ CryptoQuant เนี่ยนะครับก็คือเห็นภาพเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ supply ของ Bitcoin ที่อยู่ใน exchange เนี่ยเหือดแห้งลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปนะฮะตอนที่ supply มันต่ำเนี่ยเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับสีม่วงเนี่ยนะครับก็คือเป็นเหมือน supply หรือตัว Bitcoin ที่อยู่ใน exchange นะครับถ้าวันนี้เนี่ยมีคนโอนเข้า exchange เยอะ หมายความว่าอะไรเฮ้ยอาจจะเอาเข้ามาขายก็ได้เห็นภาพไหมฮะแต่กลับกันครับถ้ามี Bitcoin ใน exchange น้อยเนี่ยนะครับก็แปลว่าเฮ้ยมันเริ่มมีคนเอา Bitcoin ออกจากกระดานมากขึ้นถูกไหมเอาเก็บไว้ใน hardware wallet ก็ว่ากันไป แล้วก็จะคาดเดาแล้วกันว่าเฮ้ยน่าจะเป็นถือจริง ๆ อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับมีการเก็บจริง ๆ นะครับซึ่งเห็นเพราะว่าตอนที่แบบว่ามันเริ่มร่วงในตอนที่ราคาร่วง 50%เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเนี่ย Bitcoin ใน Exchange เนี่ยเติบโตขึ้นเยอะเลยครับหมายความว่ามันมีวาฬเนี่ยแบบเอา Bitcoin มาขายทิ้งในตลาดนั่นเองครับแต่ช่วงนี้ครับดูครับดูตัวกราฟนี่ครับสีน้ำเงินนะครับจำนวน Bitcoin ที่ reserve อยู่ใน Exchange เนี่ย all time low ฮะแปลว่า Bitcoin ที่เหลืออยู่ใน Exchange ตอนนี้เนี่ยครับมีเหลือน้อยมากกว่าตอนที่ all time high ครั้งที่แล้วอีกครับซึ่งจากความสัมพันธ์เราเห็นภาพใช่ไหมครับว่าถ้าวันนี้เหลือน้อยๆเนี่ยแปลว่าคนมันเทออกเยอะเอาออกเยอะแปลว่าราคามันควรทำไม พุ่งสูงถูกไหมแต่ตอนนี้เนี่ยมันเหลือออกน้อยมากน้อยกว่าตอนที่ all time high ที่สูงสุดครั้งที่แล้ว แต่ว่าราคาเนี่ยยังร่วงอยู่เลยครับ และข้อที่3ครับความยากในการขุดหรือว่า hash rate เนี่ยก็ยังเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาบอกตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมเข้าสู่ความยากขั้น 5 นะฮะครั้งแรกนะครับเอาจริงในเรื่องของการขุดเนี่ยนะครับเราเห็นภาพว่าตอนจากการที่บิตคอยโดนแบนในเหมืองโดนแบนในจีนเนี่ยครับแรงขุดเนี่ยมันก็ร่วงยับถูกไหมฮะยับเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ดูจะกระเตื้องกระเตื้องมาขึ้นเรื่อยๆ และจะเกือบเท่า all time high เดิมเลยฮะและถ้าหากมองจริงๆเนี่ยนะครับการที่จีนแบนเหมืองบิตคอยเนี่ยกระทบแค่ระยะสั้นเองมันไม่ใช่เป็นระยะสำคัญเลยนะครับระยะยาวเนี่ยเฮ้ย ออกมาข้างนอกประเทศจีนแล้วมีการขุดที่แบบเป็นสีเขียวบ้างพลังงานสะอาดบ้าง แล้วก็เติบโตอย่างเสถียรภาพ stable มากกว่าครับและปัจจัยข้อที่4นะครับถ้าเราซูมเอาออกมาเนี่ยตามโมเดลเนี่ยเฮ้ยมันก็ยังจะเป็นขาขึ้นอยู่นะคือหลายคนเนี่ยเขาก็มองบิตคอยในช่วงระยะสั้นๆ แค่เดือนหนึ่งหรือ 2 อาทิตย์อะไรเงี้ยมันก็ดูร่วงแรงก็จริง แต่ถ้าเรามองไกลๆครับนี่เป็นกราฟลอการิทึมนะฮะที่แบบว่าคิดในส่วนของการเติบโตแบบก้าวกระโดดแล้วนะครับมันก็ยังล้อตามโมเดลอยู่ดีครับซึ่งไม่เคยหลุดเส้นโมเดลของเขาเลยนะฮะแต่ก็มีคนครับมาสวนว่าเฮ้ยเนี่ยมันเคยมีช่วงหนึ่งที่ peak ถูกไหมมันก็ร่วงนี่นะที่ช่วงนี้ peak มันก็ร่วงนี่นะครั้งนี้อาจจะ peak แล้วก็ร่วงเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ทาง Plan B เนี่ยครับผู้ที่คิดค้นไอ้ตัว stock to flow model เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยอย่างเงี้ยคนละอย่างกันเลยครับเพราะปี 2013เนี่ยครับมันโตประมาณ 6.5 เท่านะครับ2017 โตประมาณ 3.6 เท่า แต่ครั้งนี้เนี่ยมันเพิ่งโตไปแค่ 1.3 เท่าเองครับ อันนี้ก็ดูเรื่องของ moving average 200 week นะครับ ซึ่งระยะสั้นอาจจะผันผวนแล้วก็อาจจะรุนแรงร่วงได้แต่เข้าดูแล้วยาวก็ยังดูโอเคยังไปตาม flow ของมันน่ะแค่มันผันผวนเพียงเฉยๆถ้าเราเปรียบเทียบกับพวกหุ้นอะไรเงี้ยก็คงจะร่วงแรงเหมือนจะจบโลกโลกแตกแล้วนะครับและสุดท้ายครับข้อสุดท้ายเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลการ search หรือความสนใจของผู้คนเนี่ยนะครับใน Google เองก็ตามเทรนด์อย่างเงี้ยดูเหมือนจะไม่ได้เยอะมากแล้วนะครับเขาบอกในช่วงที่ก่อนมันจะบูมครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับมันก็มีการ search ที่ค่อนข้างเงียบๆครับแล้วมันก็คือแบบบูมแรงกลับมาเลยถูกไหมฮะแต่ตอนนี้เนี่ยครับการ search อะไรเนี่ยก็เริ่มที่จะน้อยลงไปแล้วนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันยังยืนอยู่นะครับที่ 50,000 ที่ 40,000 เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเลยมองว่าตอนนี้นะครับเรื่องของความ FOMO เนี่ยหรือคนรายย่อยเนี่ยเริ่มที่จะไม่ได้ FOMO ไม่ได้ไล่ราคาแล้วแต่มันเริ่ม healthy มากขึ้นในมุมของกราฟในมุมของที่มีรายใหญ่เข้ามาเงินสถาบันเข้ามาจริงๆแล้วครับเหมือนถึงแม้ว่ารายย่อยจะไม่สนใจเทขายไปแล้วแต่ราคายังยืนสูงได้ครับและสุดท้ายนะครับตอนนี้เนี่ยความโลภและความกลัวของตลาดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเป็น natural นะฮะหรือว่าเป็นปกตินะครับไม่ได้โลภไม่ได้กลัวอะไรมากแต่นี่มันพูดถึงตอนมัน 45,000 47,000นะตอนนี้อาจจะลงไปถึงกลัวแล้วนะครับนั่นแหละแต่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกอย่างไรล่ะคุณคิดว่าที่เขาพูดมาเป็นแค่กาวปลอบใจตัวเองหรือเปล่ากาวตัวเองอ่ะเพื่อความแบบว่าถือไหวอย่างเงี้ยหรือว่าที่พูดมาเองก็มีเหตุผลนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วคุณคิดว่านี้ลงจริงหรือลงหลอกลงแบบให้เมาตายใจหรือว่า รายใหญ่จะตายกันแน่ ก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับโอเคขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกในวันนี้จะคุยกันถึงว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยหลายคนบอกเป็นการขาลงที่สวยงามที่สุดเลยนะฮะลงแบบนี้เนี่ยแต่พื้นฐานมันดีเยี่ยมเลยนะ อาจจะลงหลอกๆก็ได้กาวตัวเองก็ได้นะครับเหตุผลมีเยอะมากเลยหนึ่งนี่คือรายใหญ่อย่างเช่นเอลซัลวาดอร์ยังเก็บเพิ่มครับไมเคิลเซเลอร์ก็เก็บเพิ่มนะสถาบันต่างๆ วาฬต่างๆก็เก็บเพิ่ม BTC per whale เนี่ยนะครับหรือว่า BTC ต่อวาฬหนึ่งตัวเนี่ยก็มีการสะสมที่เพิ่มขึ้นครับ Long Term Holder ต่างๆเนี่ยก็สะสมเพิ่มขึ้นเป็น all time high ด้วยแปลว่า on chain analysis เนี่ยนะครับในการประมวลที่ดูเหมือนแบบผู้ที่ถือจริงๆเนี่ยเฮ้ยมันแข็งแกร่งขึ้นนะฮะสองครับจำนวน Bitcoin อยู่ใน exchange เนี่ยครับค่อนข้างเหือดแห้งไป ซึ่งเหือดแห้งแบบนี้เนี่ยคือ all time low นะฮะเหือดแห้งมากกว่าตอนที่แบบ bullish หรือว่า all time high ครั้งที่แล้วอีกครับดังนั้นมันไม่ค่อย make sense ตรงที่ว่าเฮ้ยคนต้องการเอาบิตคอยออกไปเยอะๆ แต่ทำไมราคาถึงร่วงขนาดนี้ครับ3ครับดูจากภาพไกลๆเห็นภาพว่ายังเติบโตอย่างแข็งแกร่งอยู่ยังไม่ทันหลุดแนวเลยนะครับของ Stock to Flow Model ของคุณ Plan B นะครับและ4ครับ hash rate นะครับหรือค่าความยากในการขุดบิตคอยก็มากขึ้นเรื่อยๆมันแสดงถึง network ที่เข้มแข็งของบิตคอยที่เข้มแข็งมากขึ้น แข็งแกร่งมากขึ้น ยิ่งพวกนี้มีตัว hash rate ที่สูงขึ้นหมายถึงว่า node มันเยอะขึ้นคนแข่งกันขุดเยอะขึ้นถูกไหมฮะและยังไม่ได้หายไปไหนครับถึงแม้จะโดนแบนจากจีนก็ตามครับและสุดท้ายนะครับเรื่องของการ search รายย่อยต่างๆใน Google Analytics เนี่ยนะครับก็เห็นภาพว่า Bitcoin มีการ search ที่น้อยลงนะก็อาจจะมองในสองมุมนะมุมมองหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะคนไม่สนใจแล้วไงถูกไหมแต่ว่าราคามันยังยืนอยู่ได้เนี่ยหมายความว่าอะไรอ่ะหมายว่าคนอาจจะเลิก FOMO เลิกสนใจ Bitcoin แล้ว แต่ว่าก็ยังมีมูลค่านะครับแต่มีคนที่เข้าใจเข้ามาแทนที่รายย่อยหรือเปล่าครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นแค่ข้อสันนิษฐานและก็เหตุผลประกอบจากความเก่าของในบทความล้วนๆนะอย่ามาด่าผมนะครับโอเคก็ไล่ฟังแบบนี้แล้วกันเนาะขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเต็มที่เลยซัดมาเลยข้างล่างได้เลยนะครับและถ้าใครอยากจะฟังความรู้เชิงลึกแบบนี้ในห้องเรียนวงในนะครับก็มีเรื่องของคริปโตเคอเรนซีบิตคอย on-chain analysis นะครับ research ต่างๆนานามากมายมาเมาส์มามอยมาไลฟ์กันในห้องเรียนวงในทุกๆวันเลยนะครับก็เพียงแค่เดือนละ110 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองสนใจก็กด membership ข้างล่างได้เลยนะขอบคุณทุกคนเจอกันห้องเรียนวงในนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.